อ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ มาลงหนองคือเก่าครับ วันนี้มาสายธรรมศาสตร์ขามจังหวัดมาครับวันนี้ บกไกลมาเลยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบหนอง เลาะค่ายอยู่เจ้าสัวครับเลาะค่ายทหารครับพี่น้องวันนี้ บ้านสามเพียครับชื่อบ้าน อำเภอยโสธรครับ ติดค่ายทหารรอบบันเดือดครับพี่น้อง ครับบรรยากาศการลงหนองวันนี้สายธรรมศาสตร์ครับเพิ่นว่า ครับ คนจัดครับปลาหารครับปลาหาร วันนี้มาซอยปลาหารครับวันนี้มาดูกันครับ ว่าจะมีปลานางหลายบ่ครับพี่น้อง ครับ คือเก่าครับทีมงานครับผมเชียร์ลิศลาสาพัครับพูดครับอยู่มุม เสียเขียวๆครับพี่น้องอยู่รอท่อผมครับ ครับ เซียนสร้างเซียนโจคือเก่าครับ อันนั้นเซียนไดนอน โอ้น่าจะเป็นเซียนโจครับพี่น้อง ครับเซียนสร้างเฮ็ดอึมทึมอยู่ครับพี่น้อง มันราคาสามร้อย สองร้อยห้าสิบครับทุกที่นั่งครับพี่น้อง มื้อนี้เล่นมวยฟังครับมวยฟังมื้อนี้ อ่ะถ้ารอรุ่นแห่แรกเลยครับพี่น้องบ้าน นี่ครับลงหนองหานพี่น้อง คนพ่อก็ลงเลยครับบ่ได้ถาเวลาสามโมงสี่โมงคือหนองเปิดครับพี่น้อง โอ้หมวยไปแล้วขาตั้งกล้องมาขาจอดติงนะครับ อากาศก็หนาวพอสมควรพี่น้องมึงขี่ฟ้าด้วยผมโอ้ยมันมีแดดมีตะเวนเลยครับพี่น้อง หลายมื้อแล้วครับพายุเข้า คือว่าเนาะยังได้ได้ใจมัก มาคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละอาชีพการลงหนองครับ เลี้ยงมือเลี้ยงเว้นบ่ได้ครับพี่น้อง คันบ่หากะบ่มีเงินใช้ครับ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งโลดครับอาชีพการหาปลาครับ หนาวปานใดก็ต้องได้ลงครับ นี่ครับ ตึกฟังครับตึกฟังมื้อนี้ ทีมงานก็มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ เอาถ้ารุ่นแหแรกเลยครับ เอาแหแรกครับแหแรก ดูบรรยากาศแหแรกครับพี่น้อง สาม สองหนึ่งไปครับอ่ะรุ่นแหแรกครับพี่น้อง ฟังกันจากห้างอยู่ครับ อ่ะมารุ่นแหแรกไปน้ำกันครับพี่น้อง ผมกับจีบ้านแหกันล่ะ อ่ะจัดบ้านแหครับพี่น้อง เอ้าแหแรกขึ้นแล้วครับพี่น้องอู้มีแต่ผู้มันหมัน ว่าไงครับสรุปเฮียแหละครับ อ่ะมาลุ้นเฮียฟังกันหน่อยกันนะ เอาละครับเฮียแรกพี่น้อง ตะเพียนครับตะเพียน สองสามตัว โอ้กล่องจากอย่างน้อยครับพี่น้อง โอ้ยตัวปลากุ้มครับ ครับตัวปลากุ้ม ยโสครับยโส คำ เดี๋ยวนะครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศครับ อ่ะจะได้จึงแข็งครับพี่น้องบ้าน อ่ะถ้าเรารุ่นตอนสรุปยอดแล้วครับพี่น้องเด้อ ผมก็จะได้จึงแข็งหน่อยครับ แต่จิท้ายเบื้องตอนสรุปยอดพี่น้องได้เบื้องนะครับพี่น้องบ้านนะ รอชม อี พี ต่อไปครับ